ฮัลโหล สวัสดีจ้า วันนี้จะนำเสนอ Ford 4x4 เลยนะคะ ปี 2015 ค่ะ สีส้ม สุดจ้าบ สวยจริงๆเลยค่ะ ตามมาด้วยแม็กขอบ 16 นะคะ ใหม่แกะกล่องเลยค่ะ ตัวนี้ สวยสุดๆค่ะ ถ้าใครหาตัวขับสีนะคะ ตัวนี้รับประกันไม่มีผิดหวังเลยค่ะ All New Double Cab 3.2 นะคะ 4 Wheel ค่ะ สายลุยห้ามพลาดเลยนะคะเนี่ย เอาไปลุยกันค่ะช่วงนี้ ทั้งหนีน้ำหนีโควิดจัดเลยค่ะ คุ้มสุดๆเลยนะคะคันนี้ สภาพพร้อมใช้งานมากเลยนะคะ รถมือเดียวออกห้างค่ะ book service ครบคันค่ะ สนใจนะคะ ขายในราคาเพียง 569,000 บาทค่ะ ผ่อนก็อยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะ สนใจทักของขวัญจ้า